ถ้าเป็นคอกควายคอกควายคอกวัวร้างนี่ ถ้าเป็นสายของครูนี่จะข้างหน้าคอกควายคอกวัวนี่จะใช้ในการสวดเรียกคนรักกลับเหมือนกันนะเคยได้ยินไหมว่า ควายไม่ลืมคอก
เคยได้ยินฮะ
ควายไม่ลืมคอกดอกปล่อยไปทางไหนไกลขนาดไหนตกเย็นมาก็เข้าคอกคืน ก็เหมือนกับคนเหมือนกันเราเอามาเรียกก็กลับมาเหมือนกันกลับมาเข้าคอกคืนกลับเข้าบ้านคืน
อืม อ๋อเป็นเคส
เป็นเคล็ดวิชาในการเรียกคนกลับมาคืน
อืม
นี่จะถ้าทำพิธีเรียกคนรักคนไรกลับ ก็ถ้าเรียกนานาคอกวัวคอกควาย
โหจะขลังมาก
จ้าเพราะว่าวัวควายเวลาเราปล่อยเราไม่ได้ไปผูกไปอะไรนี่มันตกเย็นมามันกลับมาคืนเด้
อืมอารมณ์ประมาณว่ากลับคืนรัง
จ้าก็เหมือนคนเหมือนกันแต่เรามาทำเพิ่มความขลังความอะไรอยู่ตรงข้างหน้าคอกวัวคอกควาย